ามมื้อแลงยามนั่นก็จังใดก็บ่มีไฟฟ้าแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งโลด
ไฟเอานะ
จ้าก็ดังไฟดึกดื่นเที่ยงคืนก็ต้องได้ลุกมาดังเด้อพี่น้องเอ้ย
ไฟก็บ่ทันมี
ไฟฟ้าก็บ่ทันมี จักสิว่าจังใดเนาะก็สายบุญเพิ่นก็กำลังเห็นแล้วล่ะติ
แต่บ่มีแดดบ่มีไฟแล้ว
บ่มีแดดก็บ่มีไฟเลยติ
บ่ครับ
แม่
มีตัดน่ะได้ไปซัดในบ้านพุ่น
บ่ ถ้าเว้าอยู่เดี๋ยวนี้มื้อนี้ก็สิบ่ได้ใช้ไฟอีกตัวซั่น แม่น
คือ พัดลมไปซัดในบ้าน
โอ้พัดลมก็ต้องไปซาดเขาไปซาดในบ้าน
พวกไฟพวกคุมไฟมื้อนั้นเนาะ
คันไฟคันคือว่าคันมื้อใดบ่มีแดดก็คือบ่ได้ใช้ไฟเนาะจ้าเนาะ
ไปได้ซัดในบ้าน โยมพ่อเราไปซัดในบ้าน
เด้อพี่น้องเอ้ย วัดป่า ดงนาเพลินเด้อค่ะ นี่แหละ สถานการณ์ณตอนนี้ไฟฟ้าก็บ่มี ถ้าสมมุติว่าจังซี่ล่ะคือจังบรรยากาศคือมื้อนี้ล่ะพี่น้องคันฝนตก ไฟก็บ่มีเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าใส่บ่ได้เลยไฟบ่มีเลยคันฝนตกนี่คือต้องเข้าไปชาร์จในบ้านจากนี้เข้าไปหาในบ้านก็สิประมาณ3 โลได้บ่ฮะ ประมาณ3 กิโลจ้ะ ไปบิณฑบาตก็ต้องได้ขี่รถ อันเวลาไปบิณฑบาตขี่รถคันใดจ้ะ โอ้คันนั้นเด้อพี่น้องเด้อคันที่เห็นเจกินดายางไปอยู่น่ะ นั่นค่ะคันนั้นล่ะเวลาเพิ่นไปบิณฑบาตเพิ่นจะ ได้ขี่คันนั้นทะเบียนตัวใดค่ะ โอ้ทะเบียน5445ทะเบียน ถือกหลายงวดแล้ว5445
เวลาฉันเกี่ยวบ่เด้อ
บ่มื้อนี้พระงวดนี้พระอาจารย์ฝันดีบ่ บ่เอาคือบ่ฝันให้จักบาทนะ
ฝันอันนี้ฝันไปกับพูดแต่บ่มือพุ่นแล้ว
บ่
มาเดี๋ยวมันโห
<laughs>
ว่าสิฝันได้ก็บ่ได้ฝันว่า
ว่าสิฝันก็บ่ได้ฝันเนาะค่ะเนาะ
เอา แต่จะได้เล็กได้ก็อุ้ย นั่งจะมุกใจให้แล้วนั่งติ๊ก ปาดพุ่นแล้วนั่งติ๊ก
แสดงว่ามื้อนี้บ่มีไฟเนาะค่ะเนาะ
นี่บ่ฮอดเบิดรถเดี๋ยวก็เบิดแล้ว
เด้อพี่น้องสายบุญก็ได้ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ นี่คือวัดดงนาเพลิน จ้ะ ผู้ใดมีจิต ศรัทธา ผู้ละ
ที่ปูนหมดแล้วลาดปูนเนาะ
บาท2 บาทผู้ละ100ผู้ละ50หลายคนก็หลายได้พี่น้อง ผู้ละบาทกับล้านคนกับล้านหนึ่งล่ะพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าวัดก็มีแบบนี้บ่ทันมีไฟฟ้า พระมีจักรูปค่ะ พระก็มีอยู่4รูปอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่มีไฟฟ้าคือวัดป่าแท้ๆล่ะพี่น้องเอ้ยวัดป่าของแท้แน่นอน วัดป่าแน่ๆวัดป่าของแท้แน่นอนเลยพี่น้อง จักสิว่าจังใดเนาะ จ้า ได้อีหยังล่ะนั่น ฮะ โอ้เพิ่นเอาลูกเจ้ามาส่งโอ้ เบิกทรัพย์นายขี้เอาลูกมาส่ง โอ้ <laughs> อันนั้นนั่นว่าสิถามแล้วฝันไหมว่าเราเห็นแมสซี่ไหมไปบ่ ถามแล้วบ่โอ้นิมนต์จักบาทเนี่ยซั่นน่ะ ท่านได้น้ำมูอยู่ได้ยินตั้งแต่เสียงแก้วแก้วอยู่ใน นิมนต์ลุกจากโต๊ะ <laughs> เอาโต๊ะให้เรานั่ง <laughs> โต๊ะให้เรานั่ง นิมนต์แม่ออกลุกจากโต๊ะ <laughs> จ้ะ ว่าสิถามแล้วบัดที่นี่ได้ยินว่าฝัน ได้ยินว่าฝันว่าสั่นว่า
ครับ
ฝันว่าจังใดแน่ค่ะหรือว่าฝันหรือบ่ฝันนี่แนวใด
บ่ฝันครับเห็นครับอยู่กอไผ่
บ่ อยู่กอไผ่เลยบ่ค่ะ เพิ่นมาแบบใดจ้ะ เป็น
อัน มันมีอิหยังอยู่กอไผ่ครับเพิ่นว่า
มีหยัง
เพิ่นขึ้นมาสามคนมีแต่แม่ยิงครับ
ขึ้น โอ้ขึ้นมาสามคนมีแต่แม่ยิ่ง โอ้เพิ่นใส่สุดหยังอะ
ใส่ชุดขาวครับ
ใส่สุดขาว
มีแต่แม่ยิงเบิดครับ
ใส่สุดขาวนี่คือเป็นสินเป็นหยังนี่บ่ค่ะ มีแต่ผู้หญิงหมดแล้วเพิ่นบ่ได้เว้าอีหยังกับอัน มอมบ่เพิ่นได้เว้าบ่
บ่ครับ บ่ได้เว้าอิหยังครับ
บ่ได้เว้า
ครับ
มีแต่แค่ขึ้นมายืนเบิ่งหน้ากันซื่อๆนี่บ่
เพิ่นมาเขาพรรษา
เพิ่นสิมาเข้าพรรษาอยู่พี่บ่ฮะ
เพิ่นนำมาแต่มื้อวันศีลใหญ่พู้นครับ
บ่แต่กี้เจ้าอยู่ไสแต่กี้
อยู่กุดภูไผ่ครับ
โอ้อยู่กุดปูไผ่อยู่พุ่น เพิ่นก็เลยอันเจ้าเลยมาอยู่นี่บัดนี้เราเลยนำมาติ
ครับ อยู่กลางกอไผ่พอดีครับ
อยู่กลางกอไผ่พอดี
ครับ
เพิ่นบ่ได้ให้โชคให้หยังเฮาบ่
อัน บ่ครับ
บ่มีเลย
ครับ
บ่แม่นเจ้าบ่ทันขอเพิ่นซื่อๆบ่
บ่เป็นไงเพิ่นก็ว่าผมบ่มักเลขอยู่แล้วครับ
โอ้ยผู้บ่มักนั่นแล้วให้แม่นแต่เก่า ผู้บ่มักดิแต่เก่าบอกซื้อตัวใดซื้อโลดมีบ่มีตัวในใจบ่เดี๋ยวนี้
บ่ครับ
บ่มีตั้งแต่อันผู้หญิงสามคนใส่ชุดขาวแม่นบ่
ครับ
ก็คิดเบิ่งเอาล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
อัน ตั้งมันสิใหญ่มาเห็นซุมื้อเลยครับ
บ่
วัน ก็เห็นซุมื้อ
เห็นซุมื้อเพิ่นมาขอส่วนบุญนำเจ้า สวดมนต์ให้เพิ่น เพิ่นมาขอส่วนบุญนำเจ้า ขอส่วนบุญ ให้ว่าตั้งแต่มื้อวันศีลมาเห็นซุมื้อ
ครับ
มื้อบ่เห็นบ่มีมีซุมื้อมายืนซุมื้อ คันกะสั่นกะโอ้ยกะฮู้อยู่ตัวเนาะ ไฟฟ้าก็บ่มีอยู่แบบลำบากจังซี่คันสิขึ้นไม่เห็นจังซี่ก็ มาให้สามตัวให้ ลั่นตึมลงมานี่รางวัลที่หนึ่งให้ได้เขาเจ้าได้มาเฮ็ดมาสร้างรถเป็นหยังเนาะ
ประมาณ 4 ทุ่ม
4 ทุ่มบ่
ครับเพิ่นขึ้นมา
เพิ่นสิขึ้นมา4 ทุ่มมาย่างอยู่หั่นล่ะวะติ
บ่ได้ย่างยืนเลยครับ
ยืนเลยบ่
ยืนให้เห็นเลย
อันผมยาวบ่
บ่ยาวครับ
ผมบ่ยาวม้วนผมบ่
ครับ
ใด
ม่วนเอาครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยเหลียเสียเหลียเสียวัดดงนาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะเพิ่นก็ขึ้นมาให้ แต่ว่าแม่นว่ามีต้นไม้อยู่กลางกอไผ่มันต้นอีหยังจ้ะ
อันต้นนี้หยังบ่อันนั่นนะครับโป่งมาอยู่หั่น
เป็นโค้งๆบ่
ครับ อันที่ว่าพากันเบิ่งอยู่วัน
โอ้ บ่เอาเดี๋ยวป้าเจจินดาเจ้าพาข่อยไปเบิ่งแหน่ปะ อันต้นไม้อยู่กลางกอไผ่อันพระอาจารย์แล้วว่า อันมีสามคนขึ้นมาจากหันเจ้าไปบ่ นี่กอไผ่นี่ใกล้ๆนี่ <laughs> เจ้าย่านหยัง
คันว่าผมตัวน่ะมาเบิ่งรถเด้อครับประมาณ4 ทุ่ม
เอาเดี๋ยวข่อยสิพาหมู่เพิ่นไปเบิ่งวันนี้ พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่ง ไฟฟ้าบ่มีจักสิว่าจังใด กาต้มน้ำร้อน จ้ะ ไป เจตู่สิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่า มอมเล่าว่าเราเห็นแท้ๆ เราเห็นแท้ๆเลยว่าอยู่นี่ เห็นว่าอยู่นี่แท้ๆเลยล่ะแม่นบ่ค่ะ โอ้พี่บ่ต้นพี่บ่
งัวลงไปครับ
โอ้ต้นงอๆลงมานี่บ่ โอ้ นี่เด้อพี่น้องเลย โอ้ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้เด้อพี่น้องเลย ที่อันมอมเล่าอันเห็น มีใส่สุดขาวสอง สามคน ไปฟังเล่าเว้าอีก โอ้ยอิ่มอิ่มพี่น้องอิ่มขนมปัง คือเพิ่นอยู่นี่เลยบ่เจ้าเลี้ยวเข้ามาเจ้าเห็นเลยบ่
นี่ผมนั่งสูบยาอยู่นี่ มือวันศีลครับ มันได้ซื้ออันพระกระตูพอดีนี่ตัวไหน
โอ้ต้นไม้ต้นนี้เนาะ
ครับ ซื้อพระกระตูพอดีครับ
ซื้อผักกระตูพอดีเด้อพี่น้องเด้อนี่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 ต้นไม้ต้นขาวๆนี่ที่เลี้ยวเห็นเงาอยู่นี่นี่แหละนี่แหละต้นนี้แหละ พี่น้อง ต้นนี้เลยค่ะ อยู่วัดดงนาเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องนี่แหละไฟฟ้ากับบ่มี แต่ว่าบรรยากาศยามมื้อแลงก็สิเป็นตาอยู่อยู่ติเพราะว่าคันบ่มีไฟฟ้าแต่เก่ามันก็สิเป็นตาอยู่อยู่
ย่างไฟไปเบิ่งบ่เห็น
เอ
ดับไฟลงแล้วเห็นครับ
ยังไฟเบิ่งบ่เห็นแต่ว่าบัดดับไฟเห็น
ครับ
เพิ่นสิมักมากกลางคืน
ประมาณ4 ทุ่มครับ
ผู้หญิงสามคนใส่สุดขาว
ครับ
มองนี่ ตามเจตู่เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้มันสิมีศพ คนอยู่สามคน
เป็นวัดป่าบ่
แม่นบ่
เพิ่นก็ว่ามีต้นอิหยังบุ จะโดนแล้วครับ
แต่กี้เขาเจ้าเป็น ป่าช้าเก่า